เคสที่มีการตั้งไหว้ผีหน้าบ้าน
จดทะเบียนบริษัทที่บ้านหลังนั้น แล้วตั้งแต่ที่เขาตั้งไหว้มามันเกิดปัญหา หาต้นสายปลายเหตุไม่เจอว่ามันมาจากไหน เราเห็นว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นมันต้องเกิดจากการตั้งไหว้ แล้วเราคิดว่าเฮ้ยศาลตั้งถูกไหม
อืม
เออเรากำลังหาเหตุปัจจัยว่าทำไม
อืม อืม
ถึงมีบางสิ่งที่มันไม่ควรมาออกันอยู่หน้าบ้าน
อ๋อ
ออกัน
เห็นแล้วออกันอยู่หน้าบ้าน
ออกันอยู่หน้าบ้าน
เจ้าของบ้านเขาก็กลัวว่าคือเขาเคยให้มาตลอด แล้วถ้าเขาไม่ให้อ่ะผีจะโกรธเขาไหม
ชีเปิดชีเห็นชีเล่าค่ะ วันนี้ทุกคนอาจจะแปลกตานิดนึงนะคะ ทั้งฉากเอ่ย คนที่นั่งข้างๆเอ่ยมีครีเอทีฟของเรา พี่สาวของเราที่เป็น Assistant Director นะคะ เป็น Pole Dancer ด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้มาร่วมรายการของเราเพราะว่าบังเอิญมาที่นี่นะวันนี้
บังเอิญค่ะ
แล้วก็
โดนจับมานั่งตรงนี้
ดึงเข้ามาเลย
จะมากินจิ้มจุ่มค่ะ
แต่ก่อนจะได้กินจิ้มจุ่มนะคะ เราก็เลยจะต้องทำภารกิจนั่งฟังเรื่องเล่าของเราในเทปกันก่อนนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ วันนี้มีประเด็นเริ่มมาจากเคสก่อนที่เราเคยเล่ากันไปนะ ที่เขาตั้งไหว้ผีในบ้านนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาเล่าเพิ่มเติมกันดีกว่าว่า เคสอื่นๆที่มีการตั้งไหว้ผีหน้าบ้านเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
มีคนกังวล
ขนาดยังไม่พูดอะไรก็รู้สึกห่น้าดูกังวลไปแล้ว
ใช มีคนกังวลนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม ก็มีมีทั้งหมดสองเคส ตอนนี้ที่พอจะนึกได้นะเออ
อืม อืม
เคสแรกเนี่ยคือเขาไปดูดวงกับอาจารย์ท่านหนึ่ง แล้วอาจารย์ท่านนั้นน่ะก็แนะนำมาว่าทำบุญทำทานให้กับดวงวิญญาณสัมภเวสีเนี่ยเป็นบุญที่ดีที่สุด เพราะไม่ค่อยมีใครนึกถึงเขา ต้องบอกว่าคำที่อาจารย์ท่านนั้นแนะนำมาเนี่ยเป็นการระลึกนึกถึงให้แก่บุคคลที่ไม่ใช่ญาติเราที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยก็ดี แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดมันคือบุญที่มันไม่ใช่ทานแบบการตั้งไหว้ของกินน่ะ
แล้วอยู่ดีๆทำไมเขาถึงต้องไปตั้งไหว้ล่ะ
อันเนี้ยสาเหตุอะเป็นเอกไม่ไม่ได้ถามเขาว่าไปคุยกันถึงไหนคือเขาแค่เอาเรื่องเนี้ยมาเล่าให้ฟัง แล้วปรากฏว่าเขาอะจดทะเบียนออฟฟิศจดทะเบียนบริษัท
อืม
ที่บ้านหลังนั้น แล้วตั้งแต่ที่เขาตั้งไหว้มามันเกิดปัญหา โดยที่เขาอะไม่รู้คือหาต้นสายปลายเหตุไม่เจอว่ามันมาจากไหน เขาก็ไปย้อนนึกถึงว่าตั้งแต่ครั้งนั้นที่เขาไปดูดวงแล้วเขาทำสิ่งนี้ ลูกค้าที่ติดต่อเขามาเหมือนจะตกลงอะไรกันหมดแล้ว แคนเซิล ยกเลิก มันยังไม่ได้ถึงกระบวนการการจ่ายเงินหรอกนะ แต่มันยกเลิกงานไปเลย แคนเซิลงานไปเลย
ก็คือ พอหลังจากคุยกันเสร็จปุ๊บอยู่ดีๆก็ไม่ทำแล้วดีกว่า
คือตอนแรกอะเอกก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อว่ามันจะเกิดจากสิ่งนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็อาจจะเป็นเรื่องอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็แนะนำเขาว่าให้เลิกทำสิ่งนี้ซะ คือด้วยความที่เจ้าของบ้านเขาก็กลัวว่าคือเขาเคยให้มาตลอด แล้วถ้าเขาไม่ให้อ่ะผีจะโกรธเขาไหมเราบอกกับเขาว่าควรไปทำบุญให้เขาก่อนบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะไปถวายสังฆทานและให้รับเอาบุญสังฆทานชุดนี้ไปแล้วขอให้เขาพ้นจากทุกข์และมีความสุขพ้นจากภพภูมิที่เป็นทุกข์และยึดติดอยู่แบบเนี้ยและให้มีความสุขและสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วจึงยกเลิกการทำสิ่งนั้นแล้วบอกเขาว่ามันจะไม่มีการตั้งไหว้อาหารข้าวปลาอาหารอีกแล้วเพราะสิ่งเนี้ยคือเหมือนเป็นการสอนเด็กว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันมันไม่ได้สามารถทำให้พวกเขามันสุขได้จริงๆหรือพ้นจากทุกข์ได้ให้ทำถวายสังฆทานเนี้ยแค่ครั้งแรกหลังจากนั้นก็สวดมนต์อยู่ที่บ้านแล้วอุทิศบุญให้เขานั่นแหละ
อืม
อืมแล้วก็ขอให้เขาพ้นจากพื้นที่หน้าบ้านที่อยู่อาศัยเราไปเมื่อไหร่ที่มีบุญให้มารับบุญตามวาระหลังจากนั้นถึงลูกค้าคนเก่าจะไม่กลับมาแต่ลูกค้ารายใหม่ๆเริ่มมาเป็นปกติมันเลยเป็นเรื่องนึงที่ตอนแรกตัวเราเองก็อย่างที่บอกอะว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าสิ่งนี้มันเป็นเหตุอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอเมื่อทำไปแล้วลูกค้าคืนกลับมา มีคนติดต่อมาการว่าจ้างงานปกติหมดทุกอย่าง
นอกจากเรื่องเนี้ยได้ไปทำอะไรอย่างอื่นไหมหรือว่าได้มีการทดลองอย่างอื่นไหมอะไร
ไม่มี คือช่วงที่เขาไปหาอาจารย์ท่านนั้นเนี่ยน่าจะระยะเวลาประมาณแค่สองเดือนเองแล้วมันเกิดสิ่งนี้แล้วเขาเลยมาถามเราซึ่งก็ถามแล้วว่าได้เดินทางไปไหนมาบ้างไหม
อืม อืม
ไปขอพรไปมูไปอะไรเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้ไปเลย
อืม
ทำแต่งานการที่ทำสิ่งนี้จะบอกว่ามันถูกมันผิดมันมันตัดสินไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อยู่ที่ว่าการกระทำนั้นๆมันเหมาะสมกับใครในเรื่องของผีและวิญญาณเนี่ยมันมีแค่ดวงเฉพาะบุคคลที่เรียกว่าผีให้คุณ
อืม
และการที่ผีให้คุณบุคคลคนนั้นต้องมีกุศลมากพอแล้วถามว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาได้สวดมนต์ได้ปฏิบัติด้วยตนเองบ้างไหมไม่
อืม
พอแนะนำว่าให้ไหว้ผีเขาก็ไหว้ผีใช่
งั้นแสดงว่าเหมือนอาจารย์คนนั้นเขาแนะนำไม่ครบขั้นตอน
ใช่แต่ว่าในเรื่องที่มันนอกเหนือจากการปฏิบัติแบบธรรมดาเอกมองว่าถ้ามันดูแบบหาคำตอบไม่ได้อะมันมันก็ไม่ต้องทำก็ได้ก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นศีลเรารักษาศีลหรือเปล่าอย่างน้อยๆวันนึงเนี่ยเราได้นะโมทักสามจบไหม แค่นี้เราไม่ต้องไปพูดถึงว่าสวดมนต์บทไหนบทไหนเอาแค่ใจระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นพื้นฐาน ทำอยู่หรือเปล่าถ้าไม่ทำแล้วไปพึ่งพาอาศัยสิ่งอื่นอย่างเงี้ย แล้วเรามีอะไรยึดสุดท้ายเราไปยึดผีเพราะเราไหว้เขาเป็นหลัก
อืม อืม
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะให้คุณกับเราจริงไหมอีก
เขาบอกว่าช่วงสองอาทิตย์แรกเขาได้
ว้
เอาเหรอ
แต่มันเป็นแค่สองอาทิตย์
า
นี่เพิ่งเคสแรกนะ
เคสแรก
ใช
คะ
่
ใช่พี่พี่เอกคะของเคสเมื่อกี้เนี้ยคือแค่เหมือนถามสารทุกข์สุขดิบกันแล้วพอรู้ว่าไหว้ก็เลยให้แก้หรือหรือว่า
เออ
ดูดวงดูดวง
โทรมาดูดวง
คือพี่เอกเห็นเลยไหมว่าเขาอะมีผีมีอะไรหรือมี มวลอะไรอยู่กับเขาหรือว่าไม่ได้เห็นอะไรหรอก
ณตอนนั้นก็คือเห็นแต่ว่าณตอนนั้นเขายังไม่ได้บอกอะไรมันก็คือเป็นแค่การเปิดดวง
อืม
อืม
เออแล้วก็เอ๊ะตำแหน่งที่อยู่อาศัยเขาแปลกๆก็เลยถามว่าเออที่บ้านมีศาลศาลพระภูมิศาลเจ้าที่หรือว่าศาลตีจูเอียไหมเออเขาบอกว่าไม่มี
อืม อื
แล้วเราก็เลยบอกว่าเอา
อ้าว
ม
เราได้ทำบุญบ้านบ้างหรือยังเขาบอกบ้านนี้เป็นบ้านเช่า
คือเชิญอาจารย์มา
อืม
เลยอย่างนี้เลยปะ
เขาเขาไปดู
แค่ดู
แค่ไปดูเลย
อืม
คือเขาดูออนไลน์ด้วยโทรคุยกันกับอาจารย์
เออ
เหมือน
ท่านนั้น
อือหือ
กัน
ใช่ใช่
หลังจากที่โทรเข้าไป แล้วเพื่อนได้ถามว่าแบบ อ้าวไม่ได้ตั้งศาลหรอ ไม่ได้อะไรหรอก็คือไม่เห็น
อืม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 
ไม่ได้เห็นว่ามีการตั้งศาลอะไรใช่ไหม
ไม่ใช่คือเราเห็นเราเห็นว่าสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นมันต้องเกิดจากการตั้งไหว้แล้วเราคิดว่ามันอาจจะมีการตั้งศาลที่แบบเฮ้ยศาลตั้งถูกไหม
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดสมมติมีการไหว้แล้วมันมีสิ่งอื่นแทรกเข้ามา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเรากำลังหาเหตุปัจจัยว่าทำไม
อืม อืม
ถึงมีบางสิ่งที่มันไม่ควรมาออกันอยู่หน้าบ้าน
อืมแล้วก็
ออกัน
อ๋อ เห็นว่าออ
ออกันอยู่หน้าบ้
แล้วไปจับ
กันอยู่หน้าบ้าน
าน
แล้วไปจับได้ว่าตั้งกระทงไหว้จากคำแนะนำจากอาจารย์ท่าน
อ๋อ
ใช
นั้นมา
อ่าฮะ
่ ใช่ใช่ใช่
ที่นี่ไหว้เรียบร้อยดีใช่ไหมคะ
ไม่ได้มีการออะไรนะโอ
ไม่มี
อ๋อไม่
เค
ออไม่มีอออืมไม่มีอะไรแปลกๆแน่นอนค่ะ
อะไรอ๋อไม่มีโอเค เออ อ๋อโอเคค่ะ
อืม
ทำไมล่ะ
ต่อไปเคสที่สอง
เออ
ตายหา
อืม
เกี่ยวกับการไหว้เหมือนกัน
ตีตี
เคสเนี้ยเป็นเคสที่เขาเชิญอาจารย์มาที่บ้านเลยเพื่อตั้งศาลตี่จูเอียะแล้วเหตุมันมาจากตั้งแต่แรกเลยเกี่ยวกับเรื่องฤกษ์วันตั้งศาล
อ้าว คือปกติแล้วอะก่อนที่จะตั้งศาลตั้งอะไร
อือหือ
เราจะมีการดูฤกษ์กันอยู่แล้วเนาะ
ใช่
อ้าว แล้วอันนี้มันผิดได้ยังไงในเมื่อ
ไม่รู้เหมือนกันคือเอกอะถามเขาว่าอาจารย์เขาได้ขอวันเดือนปีเกิดไปไหม
อืม
อืม
เขาบอกว่าไม่ได้ขอ
อ้าว เป็นฤกษ์เขาหรือเปล่า
อ๋อ
เออ
คือมันมีนะมันมีคือจริงๆอะอย่างสมมติเอกต้องไปทำพิธีแบบบวงสรวงไม่ว่าจะตั้งศาลหรือว่าลงเสาเอกอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็ต้องดูวันนั้นนะให้เหมาะกับเจ้าของบ้านอันดับแรก
อืม
แล้ววันอันดับที่สองดวงเราต้องไม่เสียแต่ไม่ใช่ว่าเอาดวงเราดีนำเป็นหลักเราต้องยกให้เจ้าของบ้านเป็นที่หนึ่ง
อื ม นะคะ อืม
และดวงเราเป็นอันดับสองมันต้องดูดูสองทาง
อืมก็คือดีทั้งคู่
อ๋อ
ต้องแมทช์กันทั้งคู่นั่นแหละจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่
เอกอ่ะไม่ได้ตั้งใจหรือว่าไม่ได้พาดพิงใครว่าใครทำดีหรือทำไม่ดีนะคะอาจจะเป็นแค่เรื่องของความไม่รู้
เออใช่ใช่ใช่
หรืออาจจะเป็นความสะดวกของแต่ละท่านมากกว่า
เอา เออเออเอาเป็นว่ารูปแบบของเราเราเราทำแบบนี้แล้วกันบางความเชื่อแล้วกันเขาอาจจะให้นายพิธีต้องดีเป็นหลักเพราะเขาเป็นผู้นำแต่ในในมุมมองของเอกเอกมองว่าสิ่งนั้นต้องอยู่กับเจ้าของบ้านไปตลอดชีวิต
เออ ใช่ อืม อืม อืม
อืม
เราไม่รู้ตลอดชีวิตถึงช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมเพราะฉะนั้นต้องต้องให้เขาได้ดีที่สุด
อืม
ทีเนี้ยเราเช็คตั้งแต่ฤกษ์วันที่ตั้งสรุปว่าดวงของเจ้าของบ้านมันเสียหมดเลยคือความเป็นมงคลในดวงชะตาอย่างที่เราอ่านดวงกันเราก็จะรู้ว่ามันมีดาวดวงไหนที่เป็นเรื่องของบุญกุศลเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ถ้าจะตั้งศาลดวงของเขาในเรื่องนี้ต้องอยู่ในภพดี
อืม
เสริมดวงในของเขาในวันนั้น
อืม
แต่ทีนี้มันไม่มี ทีนี้อ่ะอันนี้ผิดอันดับแรก ส่วนอันดับที่สองก็ถามว่าแล้ววิธีการวิธีการเขาให้ทำยังไงบ้าง เอกจำไม่ได้แล้ว คือเรื่องนี้มันมันเป็นปี น่าจะประมาณปีสองปีอย่างเงี้ย ก็คือด้วยวิธีการก็อาจจะถูก
อืม
ในรูปแบบของเขา ซึ่งมันไม่มีอะไรผิด
อืม
แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันมันน่าจะได้มากกว่านั้น อันดับที่สาม
อืม
เคสนี้ก็มีการแนะนำให้ตั้งกระทงไหว้ผีหน้าบ้านทุกวันเช่นกัน แล้วบอกว่าจะเป็นการช่วยเปิดทางให้แก่ธุรกิจ
ทำไมนะ
เพราะอันนี้เป็นการตั้งศาลที่ที่ร้าน คือส่วนวิธีแก้เนี่ยเอกก็คือให้เขารันใหม่หมดเลย แล้วก็บอกเขาว่าไม่ต้องเรียกเอกไป ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะเรื่องไม่ว่าจะเป็นการตั้งศาลพระภูมิ การลงเสาเอก จะตั้งทำอะไรก็แล้วแต่เจ้าของบ้านทำได้
อืม
แต่บางคนก็โอ๊ยมาเหอะก็สบายใจอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะทำก็ทำ
อืม อืม
แต่จะบอกว่าหลักๆแล้วคือเจ้าของบ้าน วันนั้นเอกเลยเอาดวงเขามาหาฤกษ์ใหม่ แจ้งวันต่อเขาแล้วก็บอกว่าอ่ะก่อนหน้านั้นจะต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ณวันนั้นที่เอกเห็นนะ วันที่ดูให้เขาเนี่ย เขาว่ามีคนทักมาก่อนว่าเนี่ยไม่ใช่ตี่จู้แล้ว มีอะไรมาสิงแทน ไม่แน่ใจว่าใครใครทักเขา ทีนี้เขาเลยมาหาเอก แต่สำหรับเอกเอกบอกเขาว่ายังไม่ถูกสิงแค่ถูกจ้อง
มองไว้ก่อนเหรอคะหมายถึงว่าคือเขาเพิ่งเริ่มทำแหละเพิ่งเริ่มเลยปะหรือว่าทำมาสักพักแล้ว
ใช่ ไม่ จำไม่ได้จำไม่ได้ว่าตั้งไปนานเท่าไหร่
อืม
แต่ลักษณะที่เอกเห็นน่ะคือถูกจ้องแต่แทนที่ แต่ยังไม่ถึงกับโดนสวมเข้าไปพลังงานยังอยู่
คือยัง ยัง มีพลังงานดียังอยู่
ใช่ แต่มันเริ่มจะไม่ไหว
อ่า
เพราะพลังงานผีมันเยอะกว่า พลังงานเรียกว่าผีผีร้ายแล้วกัน อืม
อืม
ทีนี้ก็พอเราก็เริ่มรันจนถึงหาฤกษ์ยามให้ใหม่ แล้วก็พอเสร็จแล้ววันนั้นให้เขาถวายของใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็สวดมนต์
อืม
สวดบทนู่นบทนี้ แล้วก็เตรียมชุดสังฆทาน ของเคสเนี้ยต้องเอาไปให้เขาเห็นเลย ตั้งไว้ที่หน้าร้าน บอกว่าตั้งโต๊ะเลยนะ ปูผ้าตั้งไว้ แล้วก็บอกว่าดวงวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลายให้มารับบุญสังฆทานชุดนี้ และให้แยกทางกันต่างคนต่างอยู่
อืม
หากจะมารับบุญให้เป็นไปตามวาระที่ข้าพเจ้าอุทิศให้
อืม อืมสาเหตุที่เขาโทรมาหาเราอ่ะ
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจเขาหรือว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ
ลูกค้าหายหมดเลยเหมือนกัน เพลงมันอาจจะน้อยลงด้วยเศรษฐกิจ แต่มันไม่เคยหายไปแบบ เขาบอกว่าเดือนนั้นทั้งเดือนไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลย
แล้ว
เออ
ร้านเราอ่ะ
เออ
หาเราไม่ร้าง
อืมเออ
<laughs> การตั้งไหว้ผีสัมภเวสีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันไม่จำเป็นอะ
อืม
ไม่จำเป็นที่ต้องแบบมาตั้งไหว้ให้ใครกิน ดวงวิญญาณอะคนตายไปแล้วอะอิ่มทิพย์ได้เท่านั้น
อืม มีคนที่ถามมาเหมือนกันค่ะเขาตั้งคำถามมากันแล้วว่าผีหิวแล้วผีจะกินอะไรตอบเลยว่า
อิ่มทิพย์ได้เท่านั้น และอิ่มทิพย์ความเป็นทิพย์ก็คือบุญ
อืม อื ม
ข้าวอาหารมันคือคนกิน วิญญาณผีที่ล่วงลับไปแล้วเขาไม่มีกายสังขารไม่มีธาตุขันธ์แล้วมันไม่มีทางย่อยอาหารจนให้อิ่มท้องได้อะ
เมื่อที่บอกว่าอ่าผีเขาไม่สามารถกินอาหารหรืออะไรได้แล้วเนาะเพราะมันเป็นของมนุษย์เนาะทีเนี้ยเวลาสมมติว่าเป็นงานศพอ่ะหนูเห็นว่าเขาจะต้องตั้งไอเนี้ยให้กับ
ตรงกลาง
ให้ให้กับศพแสดงว่ามันก็ไม่จำเป็นหรือมันก็คือความเชื่อ
ไม่จำเป็น มันมันเหมือนเป็นกำลังใจของคนที่ยังอยู่แหละ เป็นบริบทที่เขารู้สึกว่าเขากลัวลูกเขาหิว
อืม
กลัวพ่อเขาหิวอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเพิ่งล้าจากกายสังขารไป
อ๋อ
มันเพิ่งจะตายไปอ่ะ
เชงเม้งเนี่ย
อืม
ไม่หมายถึงวันหน้างานศพ
หน้างาน
อ๋อหน้า
เลยอะค่ะ
ศพที่แบบ
งานเนาะ
หน้า
จะต้องแบบเอาข้าวไปตั้งข้างโลงอะไรอย่างนี้
โอเค อ๋อ
มันมันเป็นมันเป็น อันนี้มันเข้าใจได้ในมุมที่ว่าจิตมันยังมันยังตัดกันไม่ได้อะ
อืม
ก็ต้องปล่อยให้เขาทำเพื่อให้เขา
อืม
สุขในระดับหนึ่งก่อนในการสูญเสียเนาะอะไรที่มันจะเยียวยาใจเขาได้อ่ะอืม
อืม ก่อน เออทำใจในระยะทำใจนะคะก็อันเนี้ยก็คือแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็คือทำได้ไม่มีปัญหาไม่เป็นอะไรเลย
อืม อืมทำได้
อืม
อืม
สมมุติว่าวันนี้ฉันต้องไปขายของแทนแม่
เออ
แม่บอกว่า
ให้ไหว้
ให้ไหว้
ไหว้ซะ
แต่ไม่สบายใจที่จะไหว้
แต่ไม่อยากจะทำเลย
ต้องถามว่าเราไม่อยากทำ
อ๋อ
อ่ะ
เพราะอะไร
ไม่ไม่สบายใจที่จะต้องไหว้ผี
ไม่เชื่อไม่อยากทำเออ
ไม่
หรือว่า
มัน
สบายใจ
รู้สึกว่ามันไม่โอเค
แปลกๆเออ
หรือเขาอาจจะได้รับข้อมูลอะไรมาหรือเปล่าหมายความ
แต่
อืม
ว่าใน generation ของพ่อแม่ที่เขาทำแบบนี้ว่าดีแต่
อืม
อืม
สมมติว่า generation เราที่แบบอ่ะเหมือนแบบได้รับรู้แบบ
อะไรแบบเนี้ยเออ
ความรู้แบบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออไม่อยาก
แล้วเรา
แล้วเราจะบอกพ่อกับแม่ยังไงดีว่า
ทำรู้สึกว่าทำทำไม
เราเราไม่อยากทำแล้วเรารักแม่ไหม
อืม
รัก
อือหือ
อืมทีนี้มันมองอีกแง่หนึ่ง
อืม
ถ้าสมมติว่าเรารักแม่
อืม
เขาอยากให้ทำสิ่งนี้แต่เราไม่อยากทำ
อืม
เราก็ทำไปแต่เราใช้ในคำว่าคุณแม่หนูชื่อนี้ฝากมานะคะ
อ๋
อ๋
ก็มีวิธี
อ
ให้
แก้
อ
มันเป็นบริบทที่เรารู้สึกว่าเออสิ่งเนี้ยเราไม่ยุ่งแต่ว่าเราทำเพราะหน้าที่ของความเป็นลูก
อืม
โอ้โห
อืม
คือ
แล้ว
ดีๆเลย
มันก็จะได้ไม่แบบสมมุติว่าถ้าเราจะไปโกหกเขาว่าไหว้แล้วแม่แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ทำ
บาปอีก
บาปอีก
เออคือ
เออจริง
แต่นอกนอกเหนือจากนั้นถ้าเราโตแล้วมีวุฒิภาวะมากพอไอ้ความที่เราไม่เชื่อเนี่ยเราไม่เชื่อเพราะอะไรสามารถพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมคุยกันจับเข่า
คุณแม่ได้ไหม
อืม
คุยกันว่าแม่ถ้าวันไหนแม่ไม่ว่างแล้วหนูไปหนูขอไม่ไหว้ได้ไหมคุยกันดีๆไม่ใช่ไปบอกว่าโอ๊ยไม่ทำหรอกไม่เชื่อไหว้ไปก็ไม่เห็นประชดประชันกันมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นก็แค่หาเหตุผล
อ่า
ในการคุยกับพ่อแม่
ในการคุยกันแต่อย่างที่บอกอะไอ้เรื่องความเชื่อมันจะทำให้คนหัวเสียเยอะ
อืม
อืม
แล้วมันจะใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง
จริง
อ่า yes
อืม
เออว่าแบบโอ๊ยหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางบ้านถึงขั้นแบบเตะเข้าของไหว้กันเลยบอกจะไหว้อะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ย
จริง อ๋อ
อืม
เออซึ่งจริงๆแล้วมันมันพูดคุยกันได้
อืม
อืม
คนเป็นลูกก็ลองหาจังหวะในการคุยกับพ่อแม่หน่อย
อืม ใช่ ใช่
ถ้าสมมุติว่าใครที่จะเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ก็แนะนำนะคะว่าค่อยๆลองคุยกับครอบครัวดูอืมเพื่อที่จะ
อืม
อืม
ได้หาทางแก้ร่วมกันเผื่อที่จะมีทางที่ดีกว่า
อืม อืมแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งคนที่เขามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการนับถือผีการไหว้ผีอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แสดงว่าเขาไม่มีที่พึ่ง เขาไม่ไม่รู้จะหันไปทางไหน
อืม
เพราะฉะนั้นคนอย่างเราที่จะเข้าไปถามเขาหรือให้เขาเลิกทำสิ่งนี้
อืม
เราอาจจะต้องไปศึกษาก่อนว่า เอ้ย ถ้าเราจะให้เขาเลิกเขาทำสิ่งเนี้ย เราจะให้เขายึดอะไร
อืม
หลังจากนี้คือหาให้เขาเลิกอันนี้แล้วเอาอะไรมาให้เขาแทน
อืม
เขาจะรู้สึกว่า อ้าว มันคือคนเคยยึดมา แล้วพอมันเคว้งมันจะยิ่งแบบ
อืม
เดี๋ยวก็ห
งงัและทีเนี้ยอืม
วเสียอีกว่ายังไงต่อ
อืมไม่ใช่เรื่องของแบบเอ้ยผีหรืออะไรเงี้ยเป็นเรื่องของแบบเออการพูดคุยความเข้าใจหรืออะไรอย่าง
ใช
ใช
งี้เอ่อ่ที่เราจะต้องพูดคุยกันก็ดีนะคะ
อืม
ใช่
เน้นแบบว่าเราเราไม่ลบหลู่อะไรกับใครเลย
อืม
อ่ะถูกถูกถูก
เออ
เป็นหนึ่งคนที่ไม่กล้าดูเทปเรานะคะ
สักเทปเดียว
ดูแค่ teaser ก็ดู teaser อ้า teaser
โดนขู่
ไม่มีอะไรนะเลยอะไรอยากสนับสนุนน้องแต่ไม่กล้ากดแค่เห็นหน้าเป็นเอกก็รู้แล้วว่าคือเออมันนานมากแล้วกันฉันไม่เคยกล้าดูดวงอะไรกับเป็นเอกไม่เคยเลยกูรู้ว่าคิวยุ่งมากแต่กูไม่กล้ายุ่งเลยเพราะว่ากลัวโดนทักอะไรทั้งสิ้นกูแบบมีอะไรอยู่บนหัวกูหรือเปล่ากูก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้กูก็อ่าโอเคอะไรอย่างเงี้ยเออวันนี้ก็อยากมาเจอหน้าน้องเฉยๆไม่ได้จะมานั่งตรงนี้
มีหลายๆคนนะคะที่เดินมาบอกแอมเหมือนกันบอกว่าอุ้ยไม่กล้าดูเลยกลัว
อืม
อยากให้เราเปิดใจดูนะคะฝากรายการชีเปิดชีเห็นชีเล่าของเราด้วยนะคะทุกช่องทางแพลตฟอร์มทางโซเชียลมีเดียเลยค่ะส่วนติดต่อดูดวงนะคะได้ที่
ค่ะ ค่ะ
Facebook คุณเป็นเอกอรัญญพานนะคะจองให้ทันนะคะอันนี้การันตีแล้วนะว่า
ไม่น่ากลัว
จองยาก
ไม่ได้ค่ะ
<laughs> ส่วนใครอยากเต้น pole dance นะคะเปิดพื้นที่ค่ะให้เพื่อนโฆษณานิดนึง
โอเคค่ะ ก็ติดตามได้เลยค่ะ ถ้าเป็น ไอ จี ส่วนตัวนะคะ Mixer Berry นะคะ แล้วก็มีสตูดิโอนะคะ อยู่ Bearing นะคะ
อืม
The Posis Bearing ค่ะ
อ่า
ติดตามกันได้เลยนะคะ
แล้วในเรื่องของการดูแลสุขภาพล่ะคะ
เย้ ส่วนแลสุขภาพก็ Mixer Fit and Fun นะคะ ก็สามารถติดตามได้เช่นกันค่ะ
อื มอนาคตนี้นะคะการันตีไว้เลยว่าน้องตุ๊กเราอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ถ้าเขาไม่ทำช่องตามเลย <laughs> อันนี้คือขึ้นไว้เลยว่าน้องจะทำ
ว้ายอยู่ๆก็โดน
<laughs> กดดันละ
กดดันโดยสังคมรอบข้าง
<laughs> บ๊ายบา
เย
ย
้คัดจ้า
อะไรวะ
พอแล้ว